สวัสดีครับอยู่กับผมครับ ช่องดั้มซิ่งดินระเบิดวันนี้เอา เจ้ายักษ์ใหญ่นะครับ มาลากเจ้าทีเด็ดมักไฟรอย เอสเดนครับเห็นว่าจมเดี๋ยวไปดูที่ว่าจมขนาดไหน นี่เพิ่งย้ายมาถึงครับ เอ๊ะมันฮิตกันเหลือเกินไอ้รถจมนี่ วันก่อนก็จะจมแล้วครับหนีขึ้นมาได้ วันนี้เสร็จงาน5 โมง ยังจะขอร้องให้เรามาลงอีก เสียคริสโทรไปบอกว่าจะลงไหม ก็บอกว่าให้ดูให้ดีๆถ้ามันลงไม่ได้ก็ไม่ต้องลง บอกว่าเจ้าของขอร้อง อยากทำเหลือเกิน ลงไปก็สิเงรำพี่น้อง นี่ก็ต้องเสียเวลาครับนี่ เห็นว่าทั้งจมทั้งแท็กหลุดอีก โอ้ โอ้ฝุ่น นี่แหละครับมาดูสถานการณ์ เบื้องต้น ประสบการณ์ครับต้องนี่แหละเขาว่าประสบการณ์
เรื่องอะไรตั้งแต่
ใครๆก็ขับได้นะครับแต่ถ้ามา
เฮ้ยมันมีที่เกาะ
เจองานยากแบบนี้ก็
ไอ้อก
ต้องมีไอเดีย
มีแต่เกาะมีที่เกาะแต่กออยู่นะเนาะ
แต่ต้องจิ้มดูแล้วเนี่ยมันถ้ามันไม่ได้เรื่องเนี่ยมันไม่ต้องลงนะครับนี่
ไอ้ก้อยทลังมูไอ้ตัว ไอ้ร้านกูเทียบ
นี่ผู้จัดการกับ เท่าแก่ไง
ผมไม่ได้ลง
สตาร์ทตู้สตาร์ทรีบหันหัวมา
ครับมันอ่ะ เอาอะไร
เอามือเกาะไอ้เนี่ยเกาเดินขยับมาตัวเองเลย
ลองก่อนเลยลองดิ ไว้หน้ายศได้ใจหยาตรงลูกรังประมาณนี้ ตรงกูหัวลูกรังแน่นเป๊ะเลย
ตันถ่ายดิ
โอ้ ลิ้นพันกันแล้ว
ไอ้
นี่ครับเดี๋ยวดูเถ้าแก่ใหญ่บริหารเองครับจะเป็นยังไงครับ
ไอ้ลงมาก็มีปัญหาแล้ว
อย่านะอย่าอ่อนใหญ่ขยับมานะ
ไม่ลงมาก็ไอ้บ้านข้างเคียงมีปัญหาก่อนแล้ว
ทำไม
ตอนเย็นก็ว่า เออ พอได้ที่
เออเราไม่ได้ไปหักมากมายไม่มีปัญหาหรอก
แต่
ทำไงปัญหามันมีเราแค่นี้นะ
เอาโค้มายาเบิด เดี๋ยวให้มัน
เดี๋ยวลองไล่คลิปลองนิดนึงก่อน อยากรู้
ลงไว้เดี๋ยวให้ ไอ้โซ่ให้มันลุกอยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยว เอา
ไอ้ตะเกาะเนี่ยผมไม่กลัวแล้วครับกลัวแกนมันคดกับเวลาดึง มันคนละไซส์ ขยับอีกนิดนึง เบอร์ทะเบียนเลย เดี๋ยว เอาพอ เบา พอถอยพอ ถอยก่อน พอถอยก่อน โอ้โทษทีครับพี่น้องมือสั่นเลยมัวแต่ดูรถ เดี๋ยวเอา เดินมา เลย เหมือนทำเล่นพี่น้อง เนี่ยเหมือนทำเล่นเลยเนี่ย แต่ถ้าคันใหญ่ไม่มาก็ลำบากครับเพราะว่าโซ่ตก อันนี้โซ่เข้าคืนหรือยังเนี่ย โอ้ ถอยก่อนไปเลยเอาคันใหญ่ออกเลย ไปนั่นเลย พอแล้ว พอ อะไร มันเข้าคืน โชคดีครับใบแท็กเข้าคืนครับเมื่อกี้หลุดแล้ว ดึงมาเข้าเลยครับ ใจเย็นๆนะเดินมาใจเย็นหน่อย เบาเบาเบา เบาลูกพี่เบา เดี๋ยวหลุด ไป เลย โอ้ลูกพี่สายโหดครับลูกพี่เอาแบบไม่เกรงใจเลย เอาแล้วพอแล้ว ฮะ ยกสายนี่หัวเก่งนี่ ยกไปสายนี่หัวเก่งนี่เลย
โชคดีที่เรามีสองคัน
เนี่ยยิ้มได้ยังไงเนี่ยทีนี้ยิ้ม ดิ้นเอาเองวะดิ้นเอาเองหลุดเลย
ยังไม่ได้ดึงเลย
ขี้คุย ขี้คุยใหญ่เลย เมื่อกี้หน้าง้อยเลยครับครับหัวหน้าครับหัวหน้าเมื่อกี้ พอจะดึงขึ้นไหน ยังไม่ได้ออกแรงเลย เบาๆ เออเห็นแต่ขึ้นแล้วก็โหดเกิน เอาวิทย์ถ่ายต่อดิ ถ่ายต่อไปไอ้พี่
อ๋อคลิปช่องใครนี่
ต้องจะบุญ
อ๋อ
ไป
โอ้โห โคตรฝุ่นน่ะ โอ้โห นี่เอามาดูเจ้ามาไฟดีกว่า ฮะ ไม่รู้อ่ะ ขุดต่อมั้ง ป่ะเดินตาม200ต่อ โอ้โหลุ่มเลยอ่ะ มีแต่ฝุ่นอ่ะ แคบมากเลยนะ นี่เจ้ามาไฟเราเดินตามตูดมาแล้ว โอ้เจเรกมากเลยอ่ะ เออ ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นไป ตายเถอะ ไอ้นี่ย้ายกลับเลยบ่ ครับครับ ย้ายกลับเลยบ่ ย้ายกลับเลยครับ นี่ครับ พี่ใหญ่มาก่อนครับ น้องเล็กมาตามตูด ป๊าด มันแคบไหม อะไรอ่ะ ผึ้ง คุมมวยตา คุมทมบ่ ปิดประตูด้วย นี่ญาติ
คันหน่อยจอดไว้นี่ละสาวเมา
ป๊าด ไป
จะไปนี่เปล่า
ผึ้งหรืออะไรอ่ะ โอ้ย ลุมมากเลยอ่ะ เลย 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 ซ้ายหน่อย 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 เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านะพี่น้อง
เฮ้ย ไปนู่นเลย เสียงอะไรวะ
กดลงอีก กดลงอีกก่อน กดลงอีก
จังใดละบาดนี่
วิ่งไปละ
โอ้โห เปิด อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เลย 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 ตรงเลย เลย สายไฟเลย ยกสูงก่อน ยก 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 เอาไปเบาๆ ดูหลังด้วย ดูหลังด้วย ดูตูดด้วย วาง วาง ไป ไป
เลย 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 หันไปอีก หันไปอีก เลย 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 ว้าว
พับอีก พับอีก พับขึ้น
หมดมาไหม
อ๋อ อีกนิดนึง ออกข้างนิดนึง อ๋อ มา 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 นี่แหละ
ครับ
เอาไป เอาไปคนลง
គេថាយកអានេះទៅនេះ គេថាយកទៅនេះ
เอ๊ะ โย เอาติดตรงปีเลย โย นี่ទៅจอดกันเนาะ
เดี๋ยวผมมารับ
เอ๊ะ จำพริกจำโย
อันนี้เนาะ
อ่ะ ปิดคลิปหน่อยสิ
สับพี่เลย
ปิดคลิปหน่อย
สับพี่เหรอ
นี่ อยู่นี่ ปิดคลิปก่อน
กดแชร์ครับผม กดติดตามด้วยนะครับ
อันนี้
เอา
ผมอยู่ไหน
อยู่หน้าอยู่หลังนี่แหละ เอาปิดคลิปนี้เร็วๆ
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
<laughs>